ศูนย์เอราวัณรายงานสถานะเตียงล่าสุด เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปด นาที เพจกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานกรมประชาสัมพันธ์โพสต์เนื้อหาพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ศูนย์เอราวัณ สำนักการแพทย์ กรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์การบริหารจัดการเตียงประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยวันนี้ศูนย์เอราวัณบูรณาการความร่วมมือกับสำนักเทศกิจและ ห้าสิบ สำนักงานเขต ให้บริการรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้าสู่ระบบการรักษาอย่างต่อเนื่อง มีจำนวนผู้ป่วยใหม่จำนวน เก้าร้อยยี่สิบสาม ราย เข้ารักษาแล้ว ยี่สิบแปด ราย ปฏิเสธการรักษา สิบเอ็ด ราย รอเตียง แปดร้อยหกสิบสอง ราย ไอโซเลต สิบเจ็ด ราย ติดต่อไม่ได้ ห้า ราย ทั้งนี้เมื่อศูนย์เอราวัณได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผ่านสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า จะเร่งดำเนินการรับผู้ป่วยเพื่อส่งต่อโรงพยาบาลอย่างเร็วที่สุด เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยเอง และป้องกันการติดเชื้อเพิ่มเติมของคนในครอบครัวของผู้ป่วย